สวัสดีค่ะ พี่ไอรีนอยู่ที่ไหนคะ
ร้านเบียร์
ร้านกาแฟอยู่หน้าหมู่บ้านนะคะ ดูสิ มีน้ำตกด้วยโอ้ บรรยากาศสดชื่นมากเลย
อันนี้ต้นไม้เลโก้
ฮะ
ต้นไม้เลโก้
ต้นไม้เลโก้ไหนมันเป็นยังไง ดูบรรยากาศกว้างมากเลยนะคะ
มันเหมือนต้นไม้เลโก้เลยค่ะ
เนาะไหนมาดูดิ
อันนี้
อันนี้ร้านหน้าหมู่บ้านพี่ไอรีน ไม่เคยมา อ๋อไอรีนบอกต้นไม้เลโก้มันเป็นใบอย่างนี้ ใบปุ่มๆเหมือนเลโก้
มันเหมือน
ไอรีนชอบที่นี่ไหม
ชอบ
ชอบไหมคะ
ชอบ
ขับรถมาหน้าหมู่บ้านก็ถึงเลย เดี๋ยวไอรีนพาไปดูน้ำตกกัน ไป เดินดีๆนะลูก ทางนี้ลูก โอ้มีน้ำตกด้วยนะคะ เพื่อนๆดู
เหมือนหนวดยาวด้วยมีหนวดยาว
มีหนวดฤาษีด้วย
แขนดู
ตรงนี้มีสนามเด็กเล่นด้วย
พี่ลินกำลังจะไปอยู่แต่มีคนเล่น
โอ้ ดอกอันนี้สวยจัง มา เดี๋ยวแม่พาเดินไป จับมือแม่ เดี๋ยวพี่อลินจะพาเดินไปดูน้ำตกนะคะ จับมือ โอ้ สดชื่นจังเลย มีน้ำตกด้วย
โอ้ย
มา เดินมา ข้ามมา จับ อะไร มันเป็นต้นไม้ ไอรีนเป็นคนขี้กลัวอะไรก็ไม่รู้ มา จับมือแน่นๆ อย่าปล่อย ถ้าหนูปล่อยมันก็จะมา ต้นไม้เนี่ย กลัวทำไม นู่นนี่คือน้ำตกนะคะ โอ้ สดชื่นมากเลย ดูสิ เขียวมาก
แม่อุ้มหนูพี่
นี่มาตรงนี้ ว้าว โอ้ เย็นมากเลยนะ สดชื่นมาก ไหนไอรินอยู่ไหน พี่ไอรินกินข้าวอิ่มไปละ โอ้ สดชื่นมากเลยค่ะ